สวัสดีทุกคนครับผมยินดีทุกคนต้อนรับสู่ช่อง Swonvy ครับผมนะในเดือนแห่งความรักครับผมเดือนกุมภาพันธ์ครับผมนะอ่า เอ้ยเป็นไงครับผม เดือนแห่งความรักนะครับนะเป็นเดือนที่ไม่เหมาะสำหรับขี้แพ้พวกเราที่ดูอนิเมะเลยนะผมนะเป็น มันเป็นเดือนที่มันเป็นพิษกับเรามากนะผมนะในการที่แบบเราได้เจอคู่รักต่างๆนานาบนถนนตามโรงเรียนตามห้างสรรพสินค้าอะไรทั่วไปตามแบบ เรื่อยเปื่อยครับผมนะเออแล้วเราก็แบบเราก็ได้ขี้แพ้ดูอนิเมะนะผมนะแต่ว่าเราเราก็เราก็จะแบบ เมื่อไหร่จะมีแฟนนะแต่นี่เราก็คิดอย่างนี้นะแต่เราก็นั่งดูอนิเมะตลอดไปนะผมนะคือแบบมึงเป็นอะไรไม่ได้นอกจากนอกจาก weeb ขี้แพ้นะนะแต่ว่า วันนี้ผมช่อง Swonvy จะมาขอแนะนำอนิเมะ romance นะนะย้ำว่าคำว่า romance จะเป็นอะไรก็ได้นะจะเป็นอนิเมะ romance rom-com ก็ได้อนิเมะดราม่าดราม่าโรแมนติกก็ได้หรือว่าจะเป็นอนิเมะอะไรต่างๆที่มันมีความ romance อะไรในตัวเรื่องของมันนะแต่ว่า ไม่ได้เจาะจงว่ามันต้องเป็น love com อย่างเดียวนะเราคงไม่ happy go lucky ขนาดนั้นนะสำหรับการที่เราดูอนิเมะเรื่องหนึ่งนะนะโอเคผมมา เข้าสู่ประเด็นกันเลยดีกว่าครับผมนะส่วนเว็บที่เราจะมาอ้างอิงนะอ้างอิงต่างๆอ้างอิงต่างๆคะแนน คะแนนสตูดิโอที่ทำ ปีปีที่ผลิตนะนะก็คือเว็บ เอ็ม เอ แอล นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปหนึ่งกันนี่เว็บ เอ็ม เอ แอล นะนะเว็บที่เราจะมา ให้ข้อมูลทุกท่านในวันนี้ว่าเรื่องนั้นมันเป็นยังไงบ้างเรื่องย่อความต่างๆเอ่อคะแนนรีวิวและคะแนนรีวิวซึ่งอาจจะมาจากตัวผมเองก็ได้อาจจะมาจากเว็บก็ได้นะนะไม่ต่างกันเมื่อถึงเวลานั้นนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บที่เรามาใช้นะครับผมแล้วก็ก็เบิ้ลผ่านมาผ่านนี้แล้วนะนะโอเคเดี๋ยวกลับมาก่อน โอเคครับผมอนิเมะเรื่องแรกครับผมนะโอเคเรามาเซิร์ฟเซิร์ฟกันด้วยอนิเมะ meta กันก่อนแล้วกันนะนะอนิเมะที่บอกว่าทุกคนเคยดูทุกคนเคยรู้จักผ่านหูผ่านตาหรือว่าจะแม้กระทั่งคุณอาจจะไม่กินเส้นกับ meta มากแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องรู้จักเรื่องนี้ผมมาเรื่องแรกครับผมเป็นเรื่องในปี สองพันสิบเก้า เข้ามานะโดย Studio เอ วัน Picture นะนะทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรนะนะ เป็นเรื่องแนวแบบว่าเป็น love comedy ตลกตลกนะเน้นความ comedy มากกว่าที่จะเป็น romance แต่ว่ามันก็มีความเป็น romance อยู่ในนั้นมากถึงทีเดียวนะที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักเรื่องนี้นะนะเรื่องแรกครับผมที่เราจะมา แนะนำกันนะผมนะพูดคุยกันก็คือเรื่องนี้ผม
ギラギラ燃えてしまいたい。
นี่ครับผมนะคากุยะซามะ Love is War ครับผมนะซีซั่นตอนนี้มีถึงซีซั่นสามนะนะมีทั้งสามซีซั่นจนถึงอนิเมะสองพันสิบเก้าถึงสองพันสิบ เออสองพันยี่สิบสองนะนะประมาณนี้ โดยตัวเรื่องครับผมก็คือพูดถึง เอ่อชิโนมิยะชิโนมิยะแล้วก็มิยุกินะนะสองคนสองประธานนักเรียนแล้วก็ รองประธานนะที่จะมาแข่งกันในเรื่องของเกมสารภาพรักนะเกมสารภาพรักทั้งสองว่าใครสารภาพรักก่อนเท่ากับแพ้นะมันจะมีแบบว่าต้นเรื่องเขาเกริ่นมาแล้วนะว่าแบบว่า ใครที่บอกว่าใครสารภาพรักก่อนเนี่ยจะเป็นแบบผู้แพ้จะเป็นแบบต้องแบบทำตามผู้ชนะคนเดียวคือเหมือนกับเป็นการยอมแพ้ว่าเออกูรักมึงไม่ไหวแล้วอะไรมันนี้แบบจนแบบต้องแบบสารภาพไปนะนะมันเป็นแบบ logic ของเรื่องกิมมิคของเรื่องที่มันตั้งมาไอเดียของเรื่องที่มันตั้งมาว่าผมนะแล้วก็เซตให้ไอเดียนี้ไอเดียหลักแล้วก็มีการให้แบบให้สองตัวละครนี้แข่งกันด้านแบบจิตวิทยาแข่งกันแบบโอ้โหเล่ห์กลกันมากมายที่แบบให้ ให้ต่างฝ่ายต่างพูดคำว่ารักอีกฝ่ายมาให้ได้นั่นนะก็คือ เรื่องราวของสองคนซึนนั่นแหละครับแข่งแข่งกันไปเรื่อยๆนะหัวนะอ่า โดยก็จะมีแบบว่า sub character มากมายนะหัวนะที่ตัวที่ในตัวเรื่องก็นำเสนอออกมาได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็ดีมากอย่างเช่นนี่ครับน้องเมย์ของเราไฮสกะน้องของพระเอกใช่ไหมโอเคถึงจะไม่ค่อยมีบทก็เถอะนะนะโอเคผมลืมว่าจะเป็นตัวตัวของเลขาเราเองก็ดีนะจิกะจิกะแดนซ์นะนะหรือจะเป็นของยูมิอิชิกามินะนะแชทของเราเองนะนะ เรื่องนี้ผมว่าทุกคนน่าจะผ่านหูผ่านตามันมามาไม่มากก็น้อยนะนะแต่ผมว่าทุกคนรู้จักแล้วกันผมคิดว่าทุกคนรู้จักแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเรื่องนี้นะนะก็ แนะนำได้อะไรได้นะนะดีนะเรื่องนี้ดีมากนะไม่ว่าจะเป็น monologue ของเรื่องเอง monologue คือการที่ตัวละครมันบ่นให้เราฟังคือการที่ตัวละครมันบ่นในใจนั่นแหละครับพูดคนเดียวอะเออนั่นแหละนะนะคือว่าทำออกมาได้ห้องดีความ romance ถึงในภาคแรกในภาคสองมันอาจจะว่าไม่เห็นความ romance ขนาดนั้นอาจจะไม่ได้ ว่ามันหวานมากอะไรมากแต่ว่า ถ้าคุณดูถึงภาคสามแล้วผมรู้สึกว่าคุณจะผูกพันกับตัวละครมากๆเลยนะนะทั้งชิโนมิยะแล้วก็มิยุกิเลยถึงมิยุกิบทจะไม่ค่อยได้ ฉายแสงมาเท่าไหร่นะแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะนะสำหรับก็คาเวสามะ Love is War เรื่องแรกของเราผมนะไปดูกันได้นะผมนะส่วนช่องทางการรับชมผมไม่แน่ใจว่ามันมีช่องไหนช่องทางช่องทางไหนให้รับชมบ้างนะผมว่า Netflix กับที่หนึ่ง Netflix ที่หนึ่ง Bilibili อีกที่หนึ่ง น่าจะประมาณนี้นะนะชิอีไม่รู้มีไหมนะผมนะแต่ว่าสองที่นี้หลักๆนะนะ Netflix Netflix Bilibili ประมาณนี้แต่ส่วนช่องทางทั้งหมดเดี๋ยวผมก็แปะไว้ให้ในคลิปนะนะโอเคผม จบไปครับผมเรื่องแรกนะเดี๋ยวไปต่อเรื่องที่สองกันเลยครับผมไป โอ้โอเคเรื่องที่สองครับผมนะเรื่องแรกจบไปแล้วสำหรับคาเวซามะโอ้โหเป็นเรื่องแบบ meta นะมัน obvious เลยครับไม่แปลกเลยที่เรื่องนี้มันจะติดใน list นี้นะนะถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่บางคนแบบดูอยู่แล้วเรื่องที่แบบบางคนรู้จักอยู่แล้วติดตามอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องต่อไปนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเป็นคนปกติที่ดูอนิเมะนะคนปกติแบบ normie อะครับผมนะไม่ใช่ weeb แบบเราคงไม่มีทางที่จะได้ดูเรื่องนี้คืออาจจะมีทางอยู่แต่โอกาสที่จะได้ติดตามมันน้อยนะนะเพราะว่าช่องทางติดตามมันก็แบบนิดนึงอะนะอ่าเรื่องนี้ผมฉายในปีสองพันสิบเก้าอีกแล้วเราสองพันสิบเก้ามีดีๆเออเราปีสองพันสิบเก้าผมซีซั่นสปริงโดย ที เอ็ม เอส Entertainment นะนะโอ้ทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วนะนะสำหรับคนที่แบบว่าติดตามเรื่องนี้มานะนะมีทั้งหมดสามซีซั่นจบเหมือนกันนะนะสามซีซั่นจบนะจบแบบจบบริบูรณ์เลยนะผมนะ เรื่องนี้ผมมีชื่อว่าครับผม พร้อมกันป่ะนับนับนับถอยหลังพร้อมกันนะผมหนึ่งสอง สาม Fruits Basket นะนะตะกร้าผลไม้ของเรานั่นเองนะโอ้โหเรื่องนี้นะนะ ดีมากอะไรมากนะโดยที่การันตีถึงเอ่ออนิเมะแห่งปีของอนิเมะเซดดิ้งกันเลยทีเดียวเท่านั้นในปีที่แล้วนะเพราะนั้นในปีที่แล้ว ในปีสองพันสิบเอ็ดนั่นนะเป็นซีซั่นสามของแกได้อนิเมะแห่งปีไปผมถือว่าแบบ ชื่นชมมากๆอะไรมากครับผมเรื่องนี้แล้วผมก็เป็นเรื่องที่ผมอวยมาตลอดนะเพราะนั้นเรื่องที่ผมชอบมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการบทของมันเองเป็นบทของมันเองการกำกับของมันเองก็ดีนอกนั้นเรื่องนี้ถือว่าสุดยอดมากๆครับผมนะตัวตัวเรื่องนั่นมันนะจะกล่าวถึงบอกว่า โทรุฮอนดะนะผมนะแบบว่าแบบ แกต้องออกว่าหนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้านบ้านมาอะไรมานะเพราะว่าแบบ แม่แม่แม่ที่แม่ที่เลี้ยงดูแกมาแต่เด็กก็แบบเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ก็ต้องออกจากออกจากบ้านมาแล้วก็ไม่อยู่มาอยู่คนเดียวนะนะก็เลยว่าแบบ มากางเต็นท์เนี่ยมากางเต็นท์อยู่ว่าในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะนะโดยที่ไม่รู้อะไรนะนะแต่ก็เจอแบบว่า นี่ครับพวกพวกยูกิพวกเคียวนี่แหละครับมาช่วยเธอนะนะให้แบบไปอยู่ในบ้านหลังนึงของบ้านของพวกพวกแก่นของบ้านของตระกูลโซมะเออตระกูลโซมะนะนะก็เลยเป็นเรื่องราวของ นั่นการผจญภัยไม่ใช่การผจญภัยกูพูดเป็นอนิเมะต่างโลกเลยคือแบบการเรื่องราวของการอาศัยอยู่ร่วมกันระหว่างโทรุตัวโทรุเองแล้วก็พวกตระกูลของตระกูลโซมะเองครับผมมาเกี่ยวเชื่อมโยงของพวกวงตระกูลอะไรประมาณนี้นะตัวเรื่องนี้ก็จะเป็น romance แล้วก็ดราม่าครับผมไม่ใช่มันไม่ไม่ได้ happy go lucky ค่ะแล้วกันไม่ได้บอกว่าแบบ rom-com เป็นเรื่องเรื่องเป็นเส้นตรงแบบมีแต่ความหวานอย่างเดียวก็ไม่ใช่ครับผมนะมันก็มีเรื่องมันจะมีจุดดิ่งของมันเหมือนกันไม่ได้บอกว่าเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงอะไรขนาดนั้นนะมีความลึกมีความอะไรอยู่นะ และเขาจะมี tag ของ Supernatural ด้วย Supernatural ความมันเป็นความเหนือธรรมชาติยังไงมันเป็นความเหนือธรรมชาติในเชิงที่บอกว่าในตัวของในตระกูลโซมาครับผมมันคือตระกูลของสิบสองนักษัตรนะนะตระกูลสิบสองนักษัตรก็คือ แค่มันเป็นกิมมิคในเรื่องนะถ้ามันแบบว่ามนุษย์แค่แบบว่าพวกโซมาพวกยูกิเนี่ยไปโดนแบบตัวมนุษย์ก็จะกลายเป็นสัตว์ประจำประจำ เออประจำนักษัตรนั้นๆเท่านั้นสมมติเออยูยูกิเนี่ยยูกิก็จะเป็นหนูใช่ไหมยูกิเป็นหนูเคียวก็จะเป็นแมวอย่างเงี้ยเออส่วนตัวอื่นผมจำไม่ค่อยได้เป็นอะไรแต่ว่า ก็จะประมาณนี้นะครับนะเป็นกิมมิคภายในเรื่องแต่ว่าหลังๆผมว่าอ่าอันนี้บทนิดนึงคือหลังๆรู้สึกว่ากิมมิคนี้ในเรื่องมันไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับมันคือในใช้ภาคแรกเยอะอยู่แต่หลังๆมันไม่ค่อยได้ใช้แล้ว นะครับผมนะโอเค เรื่องนี้ดีจริงอะไรจริงเท่านั้นในไอชีอีน่าจะมีซีซั่นสุดท้ายนะไอชีอี ในเฟกมีนะนะเรื่องนี้ไปดูกันได้นะครับผมไปดูกันได้ครับผมนะสนุกนะผมนะบทต่างๆการกำกับถือว่ามันกว้างกดอารมณ์เราไว้ดีอยู่นะว่าเป็นปัญหาปมในเรื่องปัญหาครอบครัวของประการคือแบบปัญหาเสียงเคงของตระกูลโซมะเองก็ดีหรือว่าเป็นปัญหาเกี่ยวแม่ของน้องโทรุ ปริศนาว่าแบบว่าเธอตายได้ยังไงมันก็เล่นมันถึงซีซั่นสามเลยเท่านั้นนี่แอบ spoil ไปวะเออไม่หรอกนะนะ เล่นแต่ปมมันต่างถือว่าได้ดีนะนะ การลุ้นการลุ้นคู่ก็ถือว่าโอเคอยู่อะไรอยู่นะนะตอนแรกผมก็คิดว่าไม่คิดว่าจะคนใดคนหนึ่งจะชนะหรอกนะ เพื่อนมิตรภาพต่างๆถือว่าเขียนออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะนะ ดีมากๆอะไรมากครับผม Fruits Basket ครับผมอนิเมะแห่งปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะโอเคดิกี้โหกูขายขนาดนี้ ต้องได้ดูแล้วต้องได้ดูกันแล้วนะนะส่วนใครไม่ชอบหรือชอบยังไงก็ คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับนะเออเผื่อว่าจะหาคนที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะนะโอเคครับผมจบไปผมสำหรับเรื่องที่สองครับผม Fruits Basket นะผมเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องที่สามกันเลยครับผมไป โอเคครับผมเรื่องที่สามนะครับผมนะโอเคอย่าเพิ่งบ่นผม <laughs> อย่าเพิ่งบ่นผมผมเข้าใจว่าเรื่องที่ผมแนะนำไปสองเรื่องเมื่อกี้มันมีแต่แนวโรงเรียน <laughs> มันมีแต่ว่าโรงเรียน เอ ไอ อะก็โรงเรียนคือแบบ rom-com ทุกทีอะอะไรวะ love ความเป็น romance มันจะเกิดขึ้นในโรงเรียนอย่างเดียวเลยเหรอวะนะนะมันไม่เสมอไปละกันเรียกว่าไม่เสมอไปมันมีหลายที่ความรักมันเกิดได้ทุกเวลานะนะ เพราะงั้นเรื่องที่สามเราจะมา เปลี่ยนสถานที่บ้างไม่ไม่เอาในโรงเรียนละแต่เป็นที่ทำงานนะบอกที่ทำงานนะครับนะที่ทำงานคือผมอาจจะเข้าไม่ถึงบ้างอาจจะไม่ได้แบบมีมุมมองสำหรับที่ทำงานอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมก็แบบเพิ่งในวัยเรียนอยู่นะผมยังม.ปลายอยู่ ที่ทำงานนะนะแต่ว่าบางทีผมอาจจะเข้าไม่เข้าใจในบางส่วนบ้างแต่มันก็มีการนำเสนอของเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจก็คือคือความสัมพันธ์เอ่อความสัมพันธ์ของ โอตุโอตาคุ culture นะนะหรือว่าแบบความ weeb อะไรต่างๆนานาโหพวกคนจะรู้หมดแล้ว เอ วัน Picture อีกแล้วนะเรื่องนี้ เอ วัน Picture อีกแล้ว เอ วัน Picture นะนะ โดยเรื่องนี้มีชื่อว่า ทุกคนผมว่าทุกคนรู้นะนะ
皆目見当もつかない。終わりにく見当もつかない。
วัวตะคุยครับผมนะวัวตะคุย วัวตะคุยนะนะโดย เอ วัน Picture ในปีสองพันสิบแปดนะนะมันวนอยู่แถวนี้แล้วนะปีสองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด <laughs> วนแค่นี้แหละนะนะก็ เป็นเรื่องราว romance นะโดยที่เราจะนำเสนอไปเกี่ยวกับสถานที่ที่ทำงานไปพร้อมกันแล้วก็โอตาคุ culture นะนะโอตาคุ culture ก็คือแบบว่าพวกโอตาคุในวัยทำงานจะมีความรักได้หรอนะนะเออหรือเนี่ย love love is hard for otaku นะมันเป็นไปได้หรอ ที่บอกว่าเราจะมีความรักที่ทำงานนะนะแล้วก็เป็นแบบเป็นความสัมพันธ์ของโอตาคุด้วยกันอีกนะนะก็เราก็จะพูดถึงแบบนารุมินะนารุมิแล้วก็ฮิโรทากะนะนะสองตัวละครที่แบบเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันแล้วอยู่ดีนารุมิก็ได้ย้ายมา ที่ทำงานใหม่ที่เป็นที่ทำงานของเอ่อฮิโรทากะนะและทั้งสองก็บอกว่าเออจำหน้ากันได้นะนะแต่ฮิโรมิแกก็ไม่อยากให้บอกว่า เออความเป็นความรู้ความรู้ความแบบ ให้แบบว่าตัวให้แบบทุกคนรู้ว่าตัวเองโอตาคุอ่ะเออประมาณนั้นแหละไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองโอตาคุก็เลยพยายามปิดต่อปิดพยายามปิดบังอ่ะแต่พอเจอฮิโรทากะเนี่ยเรียบร้อยความรักนั้นก็แตกแตกแตกไม่เหลือชิ้นดีเลยนะก็เป็นแบบความสัมพันธ์ระหว่าง สองคนนี้ไปโอ้โหนะเออมือโดนไม้นะนะแล้วก็มีคู่อื่นด้วยนะคือคู่ของรุ่นพี่สองคนนี้นะคือทาฮารุแล้วก็ฮานาโกะนะนะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่คู่เดียวนะคู่นี้มีค่อนข้างหลายคู่มีวันสามมีวันสามคู่มั้งถ้าไม่ผิดคู่ของน้องพระเอกด้วยนะนะแล้วก็คู่ของรุ่นพี่ด้วย น่ารักดีอะไรดีครับมีอะไรคู่เราติดตามเท่านั้นสับเป็นแบบความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่ค่อนข้างที่จะแบบน่ารักเลยก็จริงมันจะคล้ายกับหนึ่งเรื่องในในซีซั่นนี้ก็คือเรื่องของเอ่อยุกิโอนะเรื่องแบบว่าไอหนุ่มโคตรคูลอะไรนั่นน่ะเออเดี๋ยวผมแปะให้แล้วกันมันมันมันจะคล้ายๆเรื่องนั้นแต่เขาผมว่าเรื่องนี้มันมีความแบบว่า คมของมุกมากกว่าผมไอ้สำหรับผมนะมีความผมคมของมุกมากกว่าเพราะว่าเรื่องนั้นมันจะแบบเป็นแบบ ผมผมเบื่อในการนำเสนอในไอ้ไอ้ running gag ของมัน running gag ในของในเชิงของมันที่บอกว่าแบบ เวลาแบบเออคุณ นางเอกอะนางเอกอะยูฟุเออยูยูยูฟุสกิซังปะใช่ไหมที่บอกว่าแสดงแบบความ cool ๆอะไรมาแล้วพระเอกก็จะ reaction อะไรออกมาเพราะว่าบางคนชอบก็ชอบนะ running gag นั้นแต่ผมรู้สึกว่าบางทีมันเยอะไปมันก็น่ารำคาญไปแต่เรื่องนี้ มันก็เป็นโอตาคุ culture ครับผมว่าทุกคนน่าจะเข้าได้ใจได้ดีนะสำหรับคนที่แบบว่า เป็นโอตาคุแล้วเป็น weeb อยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น weeb ไม่ได้เป็นโอตาคุผมว่าก็เป็นประตูที่ว่าให้เราให้คุณเข้ามาสู่โลกของโอตาคุก็ถือว่าโอเคนอกนั้นดูแม้เป็นในวัยทำงานก็ดีนะมันจะมีอีกเรื่องนึงแล้วกันที่เป็นในวัยเรียนก็คือโอนิโมะนะนะ โอตาคุเป็นเรื่องเปิดประตูของโอตาคุ culture เหมือนกันนะครับผมนะ เรื่องสอนเรื่องนี้จะเป็นแบบว่าเป็นประตูทางเข้าที่ดีมากนะครับแต่สำหรับคนที่อยากเข้ามาดูเรื่องนี้ในความโรแมนติกมันก็มีให้นะครับนะโอเคสำหรับเรื่องนี้ผมนั้นดีมากเลยมากนะนะ เรื่องที่สามผมนะโวตะโคครับผมนะดู เอ วัน Picture อีกแล้วนะนะ โอเคเอาไปไปรับชมเรื่องที่สี่เลยดีกว่าครับ let's go โอเคมาเรื่องที่สี่ครับผมนะโอเคสามเรื่องที่เราพูดเมื่อกี้มันคือเรื่องที่ว่ามัน mass อยู่นะมันคือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ meta อยู่ตลาดอยู่นะนะมันเป็นเรื่องที่บอกว่าทุกคนรู้จักทุกคนดูนะนะเดี๋ยวสองเรื่องที่เหลือเรามาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนคิดว่าผมคิดว่าทุกคนไม่น่ารู้จักเลยดีกว่าผมคิดว่าอาจจะรู้จักอยู่แต่ว่าคนคนดูอาจจะน้อยนะคนพูดถึงอาจจะน้อย ไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะมันก็เป็นเรื่องที่เก่าไหมมันก็ไม่เก่าหรอกผมแค่แนะนำอนิเมะแบบย้อนไปประมาณสี่ปีห้าปีเองนะเพราะนั้นผมว่ามันไม่ได้เก่าขนาดนั้น มาเข้านะเรื่องนี้ เรื่องที่ทุกคนรอคอยนะสำหรับพวกที่ชอบปลูกทุ่งลิลลี่ทั้งหลายนะนะอ่าปลูกทุ่งลิลลี่ทั้งหลายผมว่าทุกคนเนี่ยชอบเรื่องนี้นะนะเป็นเรื่องในปีสองพันสิบ แปดนะโดยสตูดิโอทริก้าครับผมนะคือสตูดิโอที่กูผมค่อนข้างที่จะแบบว่าอคติอยู่นะตัวที่ผมอคติแต่มีเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วยแหละที่บอกที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องเรื่องเออสตูดิโอนี้ทำอนิเมะดีเป็นนะนะ ก็คือเรื่องนี้ผมนะหนึ่ง สอง สาม
動き始めた物語。
Bloom Into You หรือว่ายายากาเตะคิมินินารุนะนะโดยสตูดิโอทริก้าครับผมในปีในซีซั่นสี่ สองพันสิบแปดนะนะอ่า เอาใจโอ้โหเรื่องนี้ผมเอาใจคนที่แบบชอบทุ่งลิลลี่เลยนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็น girl love นะนะเป็น จี แอล นั่นเอง โดยเรื่องก็จะพูดถึงว่า เออยูเนี่ยยูเนี่ยนะครับยูเนี่ยเป็นความสัมพันธ์มันเป็นคือเรื่องนี้ผมบอกว่าผมว่ามันความสัมพันธ์ระหว่างโคไฮนะนะโคไฮและเซนไป รุ่นน้องรุ่นพี่นะนะความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง เรื่องย่อเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่ายูนะรุ่นน้องของเราเนี่ยครับผมนะโคไฮของเรา คือเธอเนี่ยเข้าใจเขาว่าความรักนะความ romance นะเธอเข้าใจนะแต่ว่าคือเธออ่ะ ไม่ได้ไม่ค่อยที่จะบอกว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมากนะไม่ค่อยมีประสบการณ์มากแต่ก็มาเจอกับรุ่นพี่นะรุ่นพี่โทโกะนะนะรุ่นพี่โทโกะที่ว่ามีประสบการณ์ในเรื่องความรักเยอะไหมมันคือมันก็ไม่เชิงแต่ว่าเธอมีคนที่แบบมาสารภาพรักเยอะนะนะผมขอจัดกล้องแป๊บนึงนะ เธอมีคนที่มาสารภาพเยอะเธอแบบเป็นตัวฮอตตัวฮอตโรงเรียนเลยนะมันแต่ว่า รุ่นพี่โทรุ่นพี่โทโกะอยู่เดียวแกก็แบบ มาสารภาพมามาสารภาพรักกับเออกับยูนะสารภาพกับยูเท่านั้นมันก็เลยบอกว่า ยูยูก็จะไม่สามารถตอบตกลงมาได้คือแกไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้มันแปลว่าความรู้สึกชอบหรือเปล่ามันก็เป็น เป็นหัวหัวไอเดียของเรื่องที่ทำให้แบบว่าตัวเรื่องอ่ะหรือว่ายูต้องตอบให้ได้ว่า ความรักที่เธอรู้สึกกับรุ่นพี่มันเป็นมันใช่ความรักไหมนะความรู้สึกที่ตัวเองมีให้รุ่นพี่มันใช่ความรักไหมมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคือการตอบคำถามที่ตัวเรื่องมันมีให้ประมาณนั้นนะครับผมนะอ่าแล้วมันใช่ไหมนะครับนะคือเรื่องนี้ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งคือเรื่องแม่งไม่ลีลานะมันมาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือมัน get to the point อะครับเออประมาณนั้น get to the point ปุ๊บมันปั๊บปั๊บปุ๊บเลย เข้าใจไหม <laughs> คือมัน get to the point ครับคือมันเข้าประเด็นไวเออประมาณนั้นแหละคือมันเข้าประเด็นไวมันไม่อ้อมโลกมันไม่อ้อมค้อมมากมันไม่ได้เกริ่นมันเกริ่นแป๊บเดียวแล้วมันก็เข้าเนื้อหาเลยนะมันคือมันเกริ่นให้เราพอเข้าใจครับผมแล้วแล้วเราแล้วมันก็เข้าเนื้อหาเลย ไม่ชักช้านะไม่ชักช้าไม่ได้แบบว่าเล่นพระเล่นนางกันโอ้โหกว่าจะจงกว่าจะจีบกันอะไรมานั้นคือมันโอ้โหมันนานอ่ะเออมันทีมันก็นานนะผมนะ แต่เรื่องนี้ไม่เรื่องนี้ปุ๊บปั๊บเลยพวกนะ เดินเกมไวนั่นโดยรุ่นพี่นานามิเท่านั้นเดินเดินเกมไวๆเดินเกมไวมาก เรื่องนี้บอกเลยว่าโหว่าทุกคนคนที่ชอบ จี แอล น่าจะชอบนะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเรื่องที่มัน happy go lucky เท่านั้นเขาเมื่อกี้คุณก็อาจจะเห็นเว็บสำหรับแท็กสำหรับเจนราดราม่านั่นนะ ก็ ผมเราคุณก็ลองดูก่อนละกันก่อนที่ว่าคุณจะตัดสินใจที่บอกว่าโอ้ชอบเรื่องนี้อวยเรื่องนี้มากเลยมากคุณบอกว่า มันเป็นเรื่องที่บอกว่าเออ เอ่อ hit and miss ไหมก็ประมาณนั้นตอนนั้นเริ่มเริ่มเป็น hit hit or miss หน่อยคือถ้าคุณชอบผมก็ชอบแต่คุณไม่ชอบผมก็ไม่ชอบนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในสำหรับมุมมองสำหรับผมถือว่าดีไหมดีนะดีมากๆเลยนะเรื่องนี้ อยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูก่อนติดพรีเมียมนะนะของบิลิบิลินะนะติดพรีเมียมเรื่องนี้ดูได้ดูได้อะไรได้สนุกนอกนั้นแล้วก็มีเพราะว่ามีเนื้อเรื่องให้เขียนให้ติดตามต่อเลยต่อแล้วก็มีสามตอนก็น่าจะผมถ้าจะไม่ผิดตอนจบมันจบบริบูรณ์ไหมมันจบแบบจบไม่ได้มีภาคต่อเลยนะนะโอเคผมประมาณนั้น จบไปผมสำหรับเรื่องนี้ผม Bloom Into You เท่านั้นเดี๋ยวเดินทางเข้าสู่เรื่องสุดท้ายกันเท่านั้นในเรื่องต่อไปมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับผมโอเคผมไปครับผมไป โอเคผมเราเดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องสุดท้ายแล้วเพราะผมนั้นเรื่องสุดท้ายที่ เราจะมาแนะนำอะไรกันในวันนี้นะครับนะสำหรับอนิเมะ romance ของเราครับนะโอเคผมเรื่องนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า โดย Studio Bones นะเรื่องนี้ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้หวานหวานน้ำตาลขึ้นหวานน้ำตาลเล็กกันเลยทีเดียวหวานแบบจนแบบจนมึงคิดว่าทำไมมึงจะมึงจะมาดูเรื่องนี้ทำไมเนี่ยมึงมึงไม่ออกไปหาแฟนเนาะคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องออกแนวแฟนตาซีหน่อยโอเคเรื่องนี้มันก็มาฉีกรอบหนึ่งนะนะไม่ใช่แนวโรงเรียนไม่ใช่ทำงานและแต่เป็นแฟนตาซีนะฮะเป็นแบบว่าโลกแบบ โลกสมมตินะโลกโลกสมมตินิดนึง โดยเรื่องนี้นะนะมันจะมีเกี่ยวกับเป็นเจ้าชายแล้วก็เกี่ยวกับนางเอกผมสีแดงโอ้โหทุกคน มันมีไม่กี่เรื่องหรอกนะครับมันมันมีสองเรื่องมั้งที่ทุกคนผมว่าในใจทุกคนน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าผมได้พูดไปแล้วไงว่ามันอยู่ในปีอะไรแล้วก็สตูดิโออะไรใช่ไหมผมนะ ทุกคนก็น่าจะเดาได้อะไรได้นะนะผมว่าเรื่องนี้ เดาได้ได้ซึ่งเรื่องนั้นก็คือครับผม
その声が地図になる。
ชิรายุกิฮิเมะครับผมหรือว่าสโนไวท์ผมแดงของเรานั่นเองครับผมนะอ่า เรื่องนี้ผมบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากนะแต่ผมรู้สึกว่า อันนี้ความชอบส่วนตัวผมนะเป็นความชอบส่วนตัวผมที่ดูเรื่องนี้แล้วเออเอ๊ะ มันก็ มันดีนี่หว่าเออมันผมว่าผมชอบเรื่องนี้นะนะโอเคครับผมอาจจะเป็นเพราะตัวนักพากย์เองก็ด้วยนะนะ <laughs> โอเคผมเรื่องนี้ครับชื่อชิรากิฮิเมะห้องนั้นโดยของโดยตัวของ Zero Bones นะนะ ชิรายุกิครับผมคือชิรายุกิเป็นคนประเภทแบบว่า เออใจดีห้องนั้นใจดีทุกคนห้องนั้นใจดีทุกคนเอาเอาใจ เอาใจใส่ทุกคนประมาณนี้เอาใจใส่ทุกคนประมาณนี้แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาผมก็แบบ มีเจ้าชายฮะเจ้าชายไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยราจิอะมันแบบว่าอยากจะเอาไปเป็นเป็นสนมประมาณนั้นมั้งถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยากอยากไปเป็นสนมแต่เชียเชียชิรากิก็รู้ว่าว่าว่าแบบมึงไอ้เหี้ยมึงแค่ชอบของแปลกไอ้เหี้ยมึงอยากมึงแค่อยากได้ผมของกูแต่มึงไม่อยากได้แบบตัวกูไม่อยากได้ใจกูอะไรแบบเนี้ยก็เลยว่าหักดิบก็เลยตัดผมแล้วก็ทิ้งไว้ให้แม่แล้วก็หนีออกนอกแบบอาณาจักรไปหนีออกนอกประเทศไปอะไรประมาณนั้นนะนะ หนีไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไปเจอเซนมั้งไปเจอเซนนะครับผมไปเจอเซนไปเจอแบบว่าเจ้าชายเจ้าชายของอีกอาณาจักรนึงนะนะแล้วก็บอกว่าแบบ ได้ทำความรู้จักกันแล้วก็ได้ช่วยเซนแบบเซนแบบมันซุ่มซ่ามนิดนึงตกมาหาตกมาแล้วได้แผลครับชิโรกิก็แบบด้วยความที่แบบเธอเป็นหมอนะมันนะเธอเป็นหมอรู้จักเรื่องสมุนไพรรู้จักการรักษาอะไรอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้แบบว่า ทำให้แบบถูกใจเซนเข้าไปถูกใจเซนเข้าไปเท่านั้นแล้วก็แบบว่า แล้วก็บอกว่าราจิเนี่ยแม่งก็ส่งคนมาส่งคนมาแบบว่าแบบ ส่งคนมาเอา แอปเปิลให้แอปเปิลแบบว่าเขาแอปเปิลมันสีเดียวกับผมใช่ไงส่งแอปเปิลมาให้แล้วก็บอกให้แบบชิโรกิกินอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันความจริงมันก็แบบเป็นแอปเปิลที่ใส่ยาพิษนะแต่ว่าเซนก็กินไป ก็เลยว่าทำยาก็ทำยาถอนพิษให้อะไรให้นะนะเออ ไม่มันไม่เออชิรายุกิไม่ให้มาหาพิษนะไม่ได้ผมพูดผิดคือราจิเนี่ยให้แบบชิรายุกิไปหาเพื่อที่จะเอาให้เอายาถอนพิษให้อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่า เซนได้ค่ะแต่แต่ก็ด้วยเหตุผลบางอย่างก็ทำให้เซนเนี่ยไม่แบบสามารถต้านทานพิษอย่างนั้นได้นะนะคือแต่มันปุ๊บมันจริงๆเฉลยนะว่าทำไมเซนถึงต้านมีตัวที่มีมีของตัวเองเนี่ยสามารถต้านทานพิษได้อะไรได้ครับผมนะ โดยตัวของในเรื่องของชิรายุกิเนี่ยผมว่าสิ่งที่มันโดดเด่นจริงๆคือการวางองค์ประกอบภาพและในและการจัดฉากภาพพวกนะ art director ว่าไง art director ในในช่วงของปี สองพันสิบห้า ผมว่าแอนิเมชันเผลอๆภาพบางตัวดีกว่าอนิเมะในปีสองในปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังฉายนี้บางตัวอีกนะครับผมอันนี้ผมย้ำเลยนะบางตัวนะผมนะ ภาพตอนนั้นสวยกว่าตอนนี้อีกผมพูดเลยภาพ แอนิเมชันอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าผมว่าภาพสิ่งที่สำคัญที่สุดคือภาพนะฮะจัดวางองค์ประกอบแอนิเมชันสวยกว่าอนิเมะใน <laughs> อนิเมะในปีนี้เอานะอันนี้ยอมรับเลยอนิเมะในซีซั่นนี้ด้วย นะผมอันนี้อันนี้คืออันนี้อาจจะผมว่าผมอวยก็ได้ผมอคติอนิเมะในซีซั่นนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ก็ได้นะนะ มันสวยกว่าจริงๆนะนะแล้วก็ การดำเนินเรื่องอาจจะอาจจะยังธรรมดาอยู่ก็เป็นเรื่องแบบ point จุดเป็น point หนึ่งไปอีก point หนึ่งการแก้ปัญหาไปเรื่อยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อย นะนะเออการแก้ปัญหาว่าราชวงศ์ปัญหาแบบของราชวงศ์อะไรของแกเนี่ยการที่บอกว่าเซนกับชิรายุกิจะมาว่ามา ปะกันได้ไงมารักกันได้ไงการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าจะว่าเราติดตามทางไหนติดตามไปในทิศทางไหน ผมว่านั่นแหละคือใจความสำคัญของเรื่องชิรายุกิฮิเมะนะนะที่ เราให้ให้เราติดตามกันมีทั้งหมดสองซีซั่นนะพ่อนะไม่ทำต่อนะมีทั้งหมดสองซีซั่นประมาณนี้ ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีผมชอบนะแต่ว่าบางคนที่ผมแนะนำเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้ก็ได้นะคือบางคนอาจจะความรู้สึกกลางๆความรู้สึกหรืออาจจะไม่ชอบเลย แล้วแต่กันไปเท่านั้นเลยเรื่องนี้ผมว่า ช่องทางการรับชมผมไม่แน่ใจเลยว่าว่ามันอยู่ในไหนนะนะเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวแปะให้ละกันถ้ามันไม่มีก็คนก็มุดเอาละกัน <laughs> นะมุดคาทิโรเอาอะไรเอานะนะโอเคผมสำหรับเรื่องเจ้ากิฮิเมะก็มีประมาณนี้นะครับไปดูแล้วได้ไปดูได้อะไรกันได้นะนะ โอเคผมเดี๋ยวมาสรุปพูดสรุปกันดีกว่าครับผมนะป่ะ โอเคผมเป็นยังไงบ้างสำหรับอนิเมะห้าเรื่องที่ผมแนะนำไปนะนะอาจจะถูกใจหรืออาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนก็ต้องขอโทษด้วยนะผมนะบางคือมันเป็นอนิเมะที่เท่าที่ผมดูไงผมอาจจะไม่ดูดูอนิเมะเยอะ เหมือนทุกท่านทุกท่านที่ผมดูนะนะคือผมก็ดูประมาณนึงอ่ะเออผมไม่ได้ดูเยอะหรอก นะผมนะสำหรับอนิเมะนะโอเคก็มีความคิดเห็นยังไงก็ แนะนำกันมาได้ครับหรือไปดูแล้วหรืออยากจะแบบตอบผมว่าพี่เฮียไม่ไม่สนุกเลยน่าเบื่อชิบหายแนะนำเฮียอะไรกูดูก็ก็เอามาได้เท่านั้นเดี๋ยวผมจะคัดให้มันดีกว่านี้ว่ารอบหน้าเนาะนะ โอเคผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะนะไม่รู้เหมือนกันจะมาเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้คือ standard ของช่องก็สองคลิปเออคลิปหนึ่งต่อสัปดาห์เอ้ยคลิปหนึ่งต่อสองสัปดาห์ก่อนละกันนะนะอาจจะแบบ ไม่ได้ลงถี่มากอะไรมากนะแต่ว่าก็ลงพยายามที่ไหวแล้วกันลงเท่าที่ไหวนะนะเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรไม่รู้นะนะอาจจะเป็นช่วงใหม่ก็คลิปที่แล้วกูบอกเงี้ยเนาะแต่สุดท้ายกูก็เนี่ย <laughs> จะได้แค่แนะนำบทนี้ไปเรื่อยๆนะนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะ ลงวันลงไม่แน่นอนนะนะแต่ส่วนใหญ่ก็ลงวันอาทิตย์แหละเอานะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เจ้าเน่บ๊ายบายผมเจอกัน
会いたい足りない電話越しの声じゃ今すぐ夜を越えたいと。